อันนี้เจาะปะ เจาะที่แชสซีไหม มีแชสซีปะ
เจาะ
เจาะใช่ไหม
เจาะสองจุด
อืม
เจาะและเจาะแบบเจาะทะลุละร้อยเลย
อืม
ไม่ได้แบบว่าร้อยน็อตข้างใน คือยิ่งแข็งแรงกว่าเดิมอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์นะคะ เดี๋ยวมาส่งงานแร็คบรรทุกมอเตอร์ไซค์นะคะ แบรนด์ แอล ดับเบิลยู ซี ค่ะ คันนี้เป็น SUNYONG นะคะ รุ่นอะไรเอ่ย Stavic นะคะ น่าจะใช่ <laughs> อ่า ตัวนี้ก็คือจะเป็นงาน อ่า สั่งผลิต Pre-order นะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะต้องมีการแปลงพอสมควรนะคุณพี่ เพราะว่าหลักๆเลยนะคะ ตัวงานเนี่ยเขามี อ่า กันชนท้ายมาด้วยนะคะ ซึ่งคันนี้ลูกค้าแปลงหลายอย่างนะคะ ที่เห็นก็จะมีตัวกันชนท้ายเหล็กมาด้วยนะคะ อ่า ดังนั้นเนี่ยตัวขายึดเราก็คือจะต้องทำออกแบบให้มันรับกันกับตัว ขากันชนเดิมด้วย เพราะว่าลูกค้าก็คือไม่ได้อยากถอดกันชนเดิมออกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวกันชนมีชุดหัวบอลด้วยนะคะ ดังนั้นก็จะต้องมีการเว้นระยะต่างๆนะคะ สำหรับตัวถาดนะคะ แร็คบรรทุกมอเตอร์ไซค์นะ ตอนนี้ค่ะสินค้าจะเป็นงาน Pre-order นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจใส่กับรถรุ่นอะไรก็สามารถสอบถามได้ แต่ละรุ่นจะมีวิธีการติดตั้งที่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะคะ บางคันก็คือมีความจำเป็นต้องเจาะยึดเนาะ เช่นคันนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็สำหรับรถ พี พี วี รถกระบะนะคะ โดยปกติก็จะยึดตามแชสซีเดิมนะคะ ก็จะรับน้ำหนักได้มากกว่าเนาะ แน่นอนถ้าเป็นไซส์รถประมาณนี้ค่ะ ที่มันจะไม่ได้มีแชสซีเหมือนพวกรถกระบะอาจจะทำให้เกณฑ์ในเรื่องของการรับน้ำหนักทำได้น้อยกว่า โดยปกติก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ในเซตคุณพี่จะได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดถาดต่อขยายระบบไฟนะคะ ใช้ได้ตามปกติ ไม่ว่าจะเป็นเบรก หรี่ เลี้ยวนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมชุดสายรัดทั้งหมด สาม เส้นค่ะ ตัวรับล้อขนาดเล็กขนาดใหญ่ แต่ว่าทางเนี้ยโดยปกติถ้าเป็นไซส์นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับการขนบรรทุกรถที่มีน้ำหนักมากนะคะ ก็อันนี้ลูกค้าท่านใดที่ไม่มั่นใจนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้ เพราะว่าหลักๆเราก็จะเป็นงาน pre-order อยู่แล้วนะคะ ถ้าใช้งานไปแล้วนะคะ มีข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าอยากจะได้รายละเอียดอะไรต่างๆที่สงสัยก็สอบถามผ่านร้านเจริญประดับยนต์ได้นะคะ อะไรเนี่ย มี สำรองในที่นี้ก็คือลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มได้กรณีถ้าใช้งานไปแล้วเขาชำรุดเสียหายนะคะ แล้วก็สำหรับตัวโครงสร้างจะรับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีเต็มนะคะ รับประกันรอยเชื่อมต่างๆเนาะ แต่ว่าจะไม่ได้รวมถึงในเรื่องของการเฉี่ยวชนชำรุดเสียหายจากการใช้งานนะคะ ไฟแตกก็สามารถมีอะไหล่นะคะ เปลี่ยนได้ แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ชุดไฟเนี่ยเราจะให้ไปสองฝั่งเลยนะคะ ก็คืออยู่ในระยะที่เป็นระดับสายตาเห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็กรณีลูกค้ามีตำแหน่งป้ายทะเบียนก็คือสามารถย้ายได้นะคะ จะมีลูกค้าหลายท่านถามว่ามันจะผิดกฎหมายไหมนะคะบางป้ายทะเบียนเนาะตัวที่ถาดเองจะมีจุดยึดนะคะสำหรับใส่ตัวป้ายทะเบียนด้วยแล้วก็อย่างที่บอกระบบไฟมันเห็นชัดปกติแล้วก็ระยะที่ยื่นออกมาจากตัวรถด้านหลังเนี้ยค่ะไม่เกินหนึ่งเมตรแน่นอนนะคะก็จะไม่ได้ผิดกฎหมายเนาะแต่ว่าทางนี้เวลาใช้งานจริงก็ตรวจสอบนิดนึงนะคะว่าอะไหล่ชิ้นส่วนทุกอย่างอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไม่มีชิ้นไหนชำรุดหลุดเสียหายนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาคุณพี่ใช้งานจริงแน่นอนว่าด้านหลังบางทีเราขับรถเนาะอาจจะไม่ได้ทันได้สังเกตนะคะก็พยายาม recheck ก่อนที่จะไปใช้งานจริงวิ่งออกถนนใหญ่นะคะทางนี้เพื่อตัวคุณพี่เองแล้วก็เพื่อนร่วมทางด้วยเนาะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบถาดที่ไม่ได้ออกแบบมาให้เปิดฝาท้ายได้ก็คือไม่ใช่เป็นแบบสวิงนะคุณพี่เป็นแบบถาดปกตินะคะ ถ้ากรณีคุณพี่จะเปิดตัวประตูนะคะแน่นอนต้องเอามอเตอร์ไซค์ลงก่อนนะคะข้อดีของรุ่นประเภทนี้ค่ะมันก็คือจะรับน้ำหนักได้มากกว่าแล้วก็การกระจายน้ำหนักมันก็จะอิงตามตัวคานกับตัวขาเป็นหลักนะคะจุดรับน้ำหนักมันจะกระจายได้ดีกว่าถ้าเทียบกันกับตัวที่เป็นแบบสวิงนะคะแต่ว่าทางนี้แล้วแต่ลูกค้านะถ้าใครชอบแบบสวิงเพื่อที่จะได้ใช้ประโยชน์ในส่วนของการเปิดปิดประตูด้านหลังนะคะก็สั่ง pre-order ได้จะอยู่ในกระบวนการผลิตแล้วก็จะใช้ระยะเวลารอคอยนานกว่านะคะส่วนราคาแน่นอนสูงกว่าแล้วก็ในส่วนของตัว รับน้ำหนักอะไรต่างๆมันก็จะทำได้ค่อนข้างน้อยกว่าอันนี้ลูกค้าพิจารณาได้นะคะเพราะว่าแต่ละบ้านก็มีวิธีการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปนะคะก็เลือกตามความเหมาะสมแล้วก็งบประมาณที่ตั้งไว้ได้เลยนะคะยังคงเป็นเหมือนเดิมสำหรับแบรนด์ แอล ดับเบิลยู ซี นะคะติดตั้งผ่านหน้าร้านเจริญประดับยนต์เนาะดูแล take care ให้ตลอดคุณพี่ไม่ต้องกังวลใช้งานไปแล้วนะคะมีปัญหาในเรื่องของการใช้งานไม่มั่นใจมีข้อสงสัยอย่างที่บอกสอบถามได้เลยนะคะอันนี้เดี๋ยวจะพาลูกค้าไป test ด้วยเช่นเคยนะคะตามธรรมเนียมเนาะก็จะได้เป็นการ test พร้อมลูกค้าเลยใครมีข้อสงสัยใดๆสอบถามเข้ามาได้นะคะสำหรับ rack บรรทุกมอเตอร์ไซค์นะตอนนี้ย้ำอีกรอบว่าเป็นงาน pre-order นะคุณพี่ถ้าใครสนใจก็คือสั่งได้แต่ว่าใช้ระยะเวลารอนิดนึงนะคะแล้วก็สามารถนัดวันเข้ามาติดตั้งหน้าร้านได้สะดวกนำมอเตอร์ไซค์มาด้วยก็ดีนะคะก็จะได้นำตัวมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาขึ้น test ลองดูนะคะสำหรับพี่ๆที่สะดวกนะแต่ท่านใดที่ไม่สะดวกก็แจ้งได้นะคะว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ประเภทไหนเราอาจจะรถหารถที่มีไซส์เทียบเคียงน้ำหนักใกล้เคียงนะคะเพื่อที่จะลอง test ให้ลูกค้าได้ลองชมดูว่าสามารถขึ้นได้และใช้งานได้จริงๆนะคะตัวรับล้อเนี่ยอย่างที่บอกก็จะมีการรับล้อนะคะที่เหมาะ match กับตัวล้อรถมอเตอร์ไซค์ลูกค้านะคะค่อนข้างหลากหลายก็คือจะมีทั้งล้อเล็กแล้วก็ล้อใหญ่ตรงรูนี้มีไว้ทำไมก็คือไว้สำหรับเปลี่ยนได้นะคะกรณีถ้ามอเตอร์ไซค์คุณพี่มีขนาดล้อที่ใหญ่นิดนึงนะคะก็สามารถขยับได้เลือก match ตามรูที่ชอบได้เลยส่วนระบบไฟเป็นแบบปลั๊ก seven way แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็คือใช้งานง่ายถ้าคุณพี่ไม่ใช้ก็คือถอดตัวปลั๊กออกนะคะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาต่อระบบไฟใหม่ให้ยุ่งยากเนาะตัวขาเนี่ยก็คือคาไว้ที่แชสซีได้เลยตัวคานทั้งชุดตรงนี้ค่ะสามารถถอดออกได้หมด เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างสะดวกมากขึ้นนะคะไม่จำเป็นต้องใส่ตลอดถ้ากรณีเราไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะเกะกะนั่นเองนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับงาน rack บรรทุกมอเตอร์ไซค์นะคะแบรนด์ แอล ดับเบิลยู ซี ค่ะคันนี้คันแรกเลยสำหรับ SUNYONG เนาะก็เป็นอีกหนึ่งผลงานติดตั้งนะคะฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมตาม contact ที่